มาเลยครับพี่ๆนะฮะวันนี้ผมพามารับชม เจ็ด ที่นั่งขนาดใหญ่ออปชั่นเยอะรถปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับกับ Mitsubishi นะฮะผม Pajero สองจุดสี่ นะฮะ จี ที Premium นะครับสีขาวมุกสวยเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าประหยัดจากป้ายแดงไป ห้าแสนกว่าบาทใครที่หาอยู่นะครับสำหรับ เจ็ด ที่นั่งออปชั่นคุ้มรถใหม่ไมล์น้อยนะครับรถบ้านมือเดียวคันนี้ติดตามดูต่อให้จบผมบอกได้เลยวันนี้เดี๋ยวพามารีวิวแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับเรทการผ่อนรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมตามผมไปดูในคลิปเต็มได้เลยใครชอบใครสนใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับผมที่บริษัททอโต้นะใครที่สนใจรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับผมขนาดใหญ่นะฮะวันนี้นะครับออปชั่นเยอะออปชั่นล้นนะครับฟังก์ชันในรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าล้ำยุคล้ำสมัยสุดๆนะครับคันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะ Mitsubishi Pajero นะครับผม สองจุดสี่ ดี จี ที Premium นะครับผมคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น Elite Edition ด้วยนะครับตัวท็อปเลยนะฮะปี สองพันยี่สิบสาม พี่ๆแล้วได้สีขาวเดิมโรงงานเลยนะครับผมคันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มจริงๆรถบ้านมือเดียวเลขไมล์ สี่หมื่น โลเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดที่สำคัญเลยคือประกัน warranty ศูนย์ยังเหลือให้ใช้อีกด้วยนะครับวันนี้ใครชอบใครหาอยู่นะฮะไม่ควรพลาดคลิปนี้มีคันเดียวที่เข้ามาใหม่เลยสดๆร้อนๆผมถ่ายให้ดูก่อนใครเลยนะครับพี่ๆนะนี่เดี๋ยวพามารับชมกันเลยนะฮะเรทรายละเอียดการผ่อนเนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งให้นะครับออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับแต่พอมาเป็นมือสองอยู่ที่บริษัททอโต้นะฮะเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ๆนะครับไม่ได้ต่างอะไรจากป้ายแดงเลยและที่สำคัญเลยประหยัดไป ห้าแสน กว่าบาทนะครับพี่ๆได้ปาเจโร่ตัวท็อปไปขับนะครับบอกได้เลยว่าสวยคุ้มจริงๆคันนี้นะครับ black roof หลังคาดำอีกด้วยนะฮะฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทตลอดยุทธสัญญานะครับ พูดถึงเรทที่ไม่ต้องเสียเงินออกรถนะผ่อนเพียงแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับหรือว่าถ้าพี่ๆจะสะดวกมีเงินดาวน์นะฮะหรือว่าจะซื้อสดเนี่ย ติดต่อสอบถามผมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะฮะใครที่สนใจอยู่นะครับผมรีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะมีคันเดียวด้วยนะครับหลุดเข้ามาได้ไงไม่รู้นะฮะอ่ะมานะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวผมพาไปรับชมออปชั่นฟังก์ชันนะครับแล้วก็ตัวบอดี้ตัวโครงสร้างรถนะฮะต้องบอกเลยว่ารถเข้าใหม่มาเนี่ย เรามาถ่ายเป็นคนแรกๆเนี่ยคุ้มนะแล้วก็เราจะได้เห็นด้วยสภาพรถแรกเข้าที่บริษัททอโต้เนี่ยเป็นยังไงนะครับต้องสวยแค่ไหนต้องคัดเกรดแบบไหนนะฮะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับไฟด้านหน้านะครับใช้เป็น Bi-L E D นะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะฮะ Daytime Running Light นะครับไฟเนี่ย full แอล อี ดี หมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมปรับแสงนะครับอัตโนมัติด้วยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับไม่แตกไม่ร้าวนะฮะเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้าเนี่ยติดมา สี่ จุดนะครับแล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับด้านล่างตรงนี้มีมาให้นะฮะนี่กันชงกันชนนะครับไม่มีริ้วรอย แล้วตรงกระจังด้านหน้านะครับพี่ๆนะเป็นโลโก้มิตซูบิชิขนาดใหญ่นะครับเคลือบอะคริลิกมาแบบนี้นะฮะเป็นเรดาร์นะนะครับตัวโลโก้ของเขาเนี่ยเป็นเรดาร์นะครับเป็นเรดาร์แจ้งเตือนนะฮะบอกได้เลยว่าล้ำสุดๆนะครับนี่มีปาเจโร่นะครับสปอร์ตนะ ตกแต่งมาเพิ่มเติมนะครับฝาโปร่งนี่ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถเนี่ยคมๆแบบนี้พี่ๆนะฮะ แน่นๆนะครับสีบางๆเลยนะฮะเดิมแท้โรงงานทั้งคันผมบอกได้เลยนะครับให้ดูกันแบบละเอียดยิบนะครับเหมือนมารับชมเองที่บริษัททออโต้นะฮะไฟหน้าแกะไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับแล้วก็นี่นะฮะพี่ๆสังเกตอะไรไหมนะฮะ ที่ฉีดน้ำนะฮะผมนี่ตัวฉีดน้ำนะฮะไฟหน้านะล้ำมากนะฮะมีเฉพาะมิตซูบิชินะอารมณ์เหมือนเพื่อพวกรถรถยุโรปเลยนะฮะมีมีที่ฉีดน้ำตรงไฟหน้าไว้ให้ด้วยนะครับมิตซูบิชิมีให้แล้วนะฮะต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะครับเส้นโคมงโครเมียมเนี่ยใสกริบเลยนะฮะรถแทบไม่ต่างจากป้ายแดงแต่พี่ๆประหยัดไป ห้าแสนกว่านะครับไม่ต้องไปออกป้ายแดงแล้วนะฮะแล้วที่สำคัญเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้นะครับผมฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มด้วยนะฮะมาดูสันเหลี่ยมตัวรถรอยต่อตัวรถนะครับสีเนี่ยแนบสนิทไม่มีทำสีนะครับผมพี่ๆนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพเนี้ยบมากนะครับแม็กอลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเบรกใช้เป็นดิสเบรก เอ บี เอส นะครับกระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ มีหมดมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะสวยจริงๆแม็กอลอยเนี่ยไม่เคยมีร่องรอยถลอกนะครับปอกเปิดของการเบียดขอบฟุตบาทมาเลยยางนะครับเป็นยางโตโยติดรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเนื้อยางเนี่ยใช้งานได้อีกยาวๆและตัวซุ้มลงซุ้มล้อนะครับพี่ๆนะ อันนี้แค่ ล้างภายนอกเฉยๆนะตัวซุ้มลงซุ้มล้อด้านในเนี่ยอันนี้ไม่ใช่คราบน้ำมันนะครับพี่ๆนะอันนี้เป็นคราบน้ำนะครับที่ เราล้างมาให้สดๆเลยนะครับเมื่อกี้ก่อนจะมาถ่ายรีวิวนะฮะ นี่สวยๆแบบนี้นะครับแล้วตัวกระจกนะครับผมเป็นติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันด้วยนะฮะฟิล์มเนี่ยเป็นของไฮคูลนะครับกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะฮะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวพร้อมกับกล้องนะครับมองสามร้อยหกสิบองศารอบคันด้วยนะครับคันนี้ก็ได้มือเปิดนะฮะจริงๆมือเปิดเขาจะเป็นสีโครเมียมนะแต่อันนี้ติดกันรอยที่มือเปิดมาให้นะครับเจ้าของเดิมติดมาให้แล้วก็ตัวกันทรงกันศาสตร์มีให้ครบเลยกระจกมองข้างนะครับหรือว่ากระจกหูช้างเนี่ยเขาจะมี blind spot monitor มาให้ด้วยนะนะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตานะฮะเวลารถอยู่ด้านข้างตัวรถเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าสิ่งกีดของอยู่ข้างด้านข้างเนี่ยไฟเนี่ยก็จะเตือนแจ้งเตือนไว้นะครับผมนี่ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหฟังก์ชันครบเลยนะฮะแล้วก็ตัวภายในนะครับผมแผงประตูภายในนะฮะ หุ้มหนังมาอย่างดีนะครับเดินด้ายสีขาวแบบนี้นะครับเบาะหนังสีน้ำตาลแล้วที่สำคัญเลยเป็นลาย Kevlar นะตรงมือเปิดกระจกตรงนี้นะครับลาย Kevlar เดิมโรงงานนะครับพี่ๆกระจกออโต้ทุกบานแล้วก็ลำโพงเครื่องเสียงเนี่ยนะครับผมได้มาแปดตำแหน่งแปดจุดทำให้เครื่องเสียงของรถคันนี้ดีมากๆนะฮะดูพวกโครงสร้างของเขานะครับพี่ๆนะ รถคันนี้ไม่เคยมีปัญหานะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ผมรับประกันให้ได้เลยนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยเนียนกริบนะฮะดูสปอตเม็ดอาร์โครงสร้างของเขานะครับพี่ๆนะ เป็นไงสวยกริบไหมนะฮะแทบไม่ต่างจากมือหนึ่งนะฮะแต่พี่ๆได้ไปในราคา หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทนะครับถือว่าคุ้มนะนะฮะ ถือว่าคุ้มมากสภาพเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ นี่ภายในกิ๊บกิ๊บนะฮะเดี๋ยวก่อนส่งมอบจะมีล้างขัดสีสปาให้อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมนี่ภายในได้เบาะหนังนะฮะเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับพับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับผมเป็นเบาะหนังเดินด้ายขาวอย่างดีนะครับสวยมากนะฮะ ให้ดูตัวน็อตเสาบี นะครับไม่มีขยับนะฮะตัวนงตัวน็อตเนี่ยใหม่ทุกจุดนะครับผมรับประกันให้ได้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าสวยจัดใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะ Mitsubishi นะครับ Pajero นะฮะดูด้านข้างพี่ๆนะฮะ ผิวพรรณสันเหลี่ยมของเขาไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะแล้วบันไดเหยียบคงเหยียบขึ้นเนี่ยยังใสกริบอยู่เลยนะครับผม กระจกเดิมแท้นะครับทุกบานนะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูแผงประตูด้านหลังกันเนาะนะครับยางลงยางรองนะฮะไม่เสื่อมสภาพแน่นอนนะครับพวกนี้รถไม่กี่ปีเองนะฮะรถสองปีเองรถปียี่สิบสามพี่ๆนะครับแล้วได้จอกลางแบบนี้ใหญ่ๆนะครับผมเดิมติดรถไปด้วยนะครับเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับไฟนะครับหรือว่าระบบแอร์เปิดได้ด้านหลัง นะฮะ ระบบแอร์จะอยู่ด้านข้างช่องแอร์ช่องปรับอากาศจะอยู่ด้านข้างนะฮะแล้วก็กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้ ด้านในนะครับจะมีปลั๊ก ยู เอส บี สองช่องแล้วก็ปลั๊ก ไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งช่องนะครับ ก็เรียกได้ว่าใครที่จะต่อทำงานต่อคอมพิวเตอร์เนี่ย ใช้งานได้สบายมีที่วางแก้วพักศอกมาให้นะครับผมมีที่วางแขนมาให้ด้วยปรับพับเก็บได้แบบนี้เลยนะครับแล้วเบาะแถวสองนะฮะต้องบอกเลยว่าปรับพับได้เรียบเลยนะครับ นี่เบาะเดิมๆเลยนะครับตรงพื้นตรงพรมเนี่ยยังใหม่อยู่เลยพี่ๆเบาะแถวสามนะครับปรับพับได้นะฮะนี่แบบนี้เลยแยกกันได้นะครับ ต้องเรียกได้ว่าพื้นที่การใช้สอยพื้นที่การนั่งเนี่ยนะครับนั่งได้จริงนะสำหรับเบาะแถวสามของ Pajero นะครับ รับรองคาร์ซีท ISOFIX เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเบาะเองนะฮะช่วงล่างนี่ต้องบอกได้เลยว่า Pajero เนี่ยทำมาเนี่ยค่อนข้างดีนะ นะฮะช่วงล่างเนี่ยโอ้โหไม่มียงไม่มีโยนนะครับขับดีสุดๆ feeling ดีสุดๆนะฮะดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับผมนี่ โครงคัสซีนี่สวยมากนะครับผม สภาพนี่ กริบเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะต้องบอกเลยว่ารอยตรงรอยต่อรถแนบสนิทกันทุกจุดนะครับพี่ๆใสๆสีบางๆนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายนี่ครับเป็นลาย guiding เส้น แอล อี ดี ใหญ่ๆแบบนี้นะครับพี่ๆนะ นี่เป็นเส้น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับใหญ่ๆนะ มีสปอยเลอร์ด้านท้ายมาให้ด้วยนะครับผมเดิมแท้หมดทุกสิ่งนะฮะครีบฉลาม shark fin นะครับไฟเบรกดวงที่สามหรือว่าจะเป็นไล่ฝ้าเขาก็มีมาให้เดิมแท้เลยนะครับนี่มีโลโก้ปาเจโร่นะครับ Sport Elite Edition นะฮะตัวนี้สวยจัดๆนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับด้านล่างเนี่ยให้ดูก่อนนะฮะตัว Elite Edition นะครับปลายท่อจะเป็นเลสนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆนะ แม่แรงยางอะไหล่นะครับอยู่ครบนะฮะคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยกริบนะครับ โช้คอัพเดิมนะครับทุกอย่างภายในรถเนี่ยเดิมแท้หมดนะครับ ฝาโป้งด้านเอ่อฝาท้ายนะครับฝาโป้งฝาท้ายนี่ฮะเปิดไฟฟ้านะครับแล้วก็มีกันหนีบมาให้ด้วยนะฮะ ตัวโช้คองโช้คอัพเนี่ยยังเดิมแท้ใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมเดี๋ยวล้างขัดสีสปาให้เหมือนใหม่แน่นอนพี่ๆนะครับดูน็อตยึดฝาท้ายนะฮะ กริปแบบนี้เลยตัวเบาะเนี่ยด้านหลัง ด้านในเนี่ยก็จะปรับพับได้นะครับปรับพับได้เรียบเลยนะ เดี๋ยวมาดูตอนปรับพับกันนะครับ อ่ะมานะฮะ เนี่ยปรับพับได้แบบประมาณนี้เลยนะฮะเรียบมากนะแล้วก็ใครที่ไม่ได้มีครอบครัวใหญ่นะครับแต่อยากจะใช้รถเป็น ด้านหลังเนี่ยเป็นพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระเนี่ยปาเจโร่ก็ทำได้ดีผมบอกเลยนะครับเพราะตัวเบาะเนี่ยเขาแยกชิ้นส่วนแยกอะไรได้หมดนะครับเนี่ยปรับพับขึ้นแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัว เครื่องมือนะครับ แม่แรงอยู่ครบนะฮะ ก็จะอยู่ด้านนี้เนาะนะครับ มีกล่องให้นะฮะ คันนี้ขออภัยด้วยนะครับผมไม่มียางอะไหล่แต่ว่ามีชุดปะชุดซ่อมนะผมเพิ่งเห็นนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำยานะครับกับปั๊มลมนะฮะเป็นชุดปะชุดซ่อมนะครับยางอะไหล่เขาจะไม่มีมาแล้วนะครับสำหรับรถปีใหม่ นะฮะอ่ะนี่ประมาณนี้เลยนะครับสวยมาก นะฮะ ฝาทงฝาท้ายนี่โอ้โหสภาพเนียนกริบนะครับผมพี่ๆนะ เรามาดูกันนะฮะ มีตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์นะฮะคำเตือน สวิตช์นะครับล็อกฝาท้ายนี่สวิตช์ปุ่มปิดก็มีมาให้นะครับเวลาปิดฝาท้ายก็ง่ายนิดเดียวปิดที่รีโมทก็ได้หรือว่าจะปิดภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสวยมากๆสำหรับคันนี้นะฮะใครสนใจนะรีบเลยโทรหาผมได้เลยเซลล์หนวดทอโต้นะครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับโทรมาจองล็อกรถไว้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยนะฮะเซลล์ที่ทอโต้เนี่ยมีเยอะมากไม่งั้นเขาแย่งกันขายแน่นอนนะครับใครมีลูกค้าก็มาจองก่อนเลยนะฮะถ้าไม่จองล็อกรถไว้เนี่ยพี่ไม่มีสิทธิ์นะฮะในการจัดไฟแนนซ์รถคันนี้แน่นอนนะครับใครสนใจนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรีบเลยนะครับผมติดต่อหาผมได้เลยนะฮะ วันนี้นะครับผม ต้องบอกเลยว่า เป็นคนแรกเลยนะนะฮะที่มารีวิวตัว Mitsubishi คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับ สติกกงสติกเกอร์หรือว่าตัวสีตัวเฟรมต่างๆนะครับยังไม่ได้มีการเก็บงานขัดสีมาอย่างดีนะครับแต่ว่าก่อนปล่อยก่อนส่งมอบเนี่ยผมจะขัดสีสปาให้อยู่แล้วนะครับลาย Kevlar นี่เดิมแท้เลยนะนะครับด้านหลังนี่สวยกริบทุกจุดนะฮะโครงสร้างนี่ไม่ต้องแกะเลยพี่ๆรถไม่มีเคยมีอุบัติเหตุเช็คศูนย์เข้าศูนย์ซ่อมศูนย์ตลอดนะครับ แล้วก็คันนี้ต้องบอกเลยว่าเช็คศูนย์ได้สภาพตัวรถนะ นี่ ติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับติ๊กเกอร์มก ความดันลมยางอยู่ครบเลยนะครับ ตรงพื้นนะฮะนี่มีปาเจโร่ scuff plate นะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะฮะเรื่องอุปกรณ์ ออปชันของเขานะครับ กระจกนะครับออโต้ได้ทั้งหมดสี่บานนะครับล็อกรถแล้วกระจกมีให้นะครับสำหรับคันนี้มือเปิดได้สีโครเมียมนะครับด้านใน เนาะตัวเบาะนะครับปรับพับได้แปดทิศทางนะครับเบาะไฟฟ้านะ มีดันลงดันหลังมาให้ด้วยนะครับก็ เดินทางไกลค่อนข้างสบายนะฮะแล้วจะดูให้ดูนะครับ นี่คอนโซลกลางพี่พี่ลาย Kevlar นะครับทั้งหมดเลย นะฮะเป็น Kevlar นะ Kevlar เดิมแท้เลยนะครับตัว Elite Edition จะเป็น Kevlar หมดแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะตัวสวิตช์ควบคุมของเขานะครับกระจกหูช้างเนี่ยปรับพับตรงนี้นะนี่ แอล อาร์ ซ้ายและขวานะครับปรับพับตรงนี้เลยปุ่ม Push Start นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนเซ็นเซอร์ด้านหน้าการลื่นการถลายมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับคันนี้เปิดฝาถังน้ำมันเนาะนะครับ อันนี้เปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับด้านล่าง เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะ นะครับ กุญแจนะครับได้เป็นแบบ Smart Entry Keyless แบบนี้เคลือบมาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ติดเคสมาให้แล้วใส่เคสมาให้แล้วสีแดง นะฮะ หน้าจอนะครับเป็นแบบ นะครับ ไอ เอ็ม ดี นะฮะต้องบอกได้เลยว่าละเอียดมากๆนะครับขออนุญาตสตาร์ทรถเลยแล้วกันนะฮะเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม Push Start ทางด้านขวามือได้เลย นะครับ หน้าจอนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงกลางนะฮะก็จะแสดงสถานะบอกหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดนะฮะนี่ที่เป็นหน้าจอหมดแล้วนะครับเรียบร้อยนะฮะน้ำมันเดี๋ยวผมเติมไปให้เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะครับบอกอุณหภูมิมีให้หมดเลยนะฮะบอกสถานะเกียร์นะครับอุณหภูมิความร้อนนะฮะสถานะเกจน้ำมันนะฮะก็ใช้หน้าจอตรงกลางนี้ได้หมดเลย แล้วพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction ด้วยนะฮะมี Adaptive Cruise Control สำหรับคันนี้นะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะฮะก็มีมาให้พร้อมกับปุ่มควบคุมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นี่ครบเลยนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ soft touch ด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่า Mitsubishi เนี่ยทำออกมาได้เบามากนะครับสำหรับพวงมาลัยเหมือนกับขับรถเก๋งเลยนะฮะแล้วมี paddle shift มาให้ด้วยนะครับปรับพับกระจกหูช้างอะไรต่างๆนะครับครบครันแน่นอนนะครับขออนุญาตนะครับพามาชมคอนโซลกันต่อนะครับตัวนี้นะครับเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจาก Mitsubishi นะต้องบอกเลยว่าชัดมากนะครับแล้วก็เส้นบอกระยะเนี่ยหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับ สวยกริบเลยนะครับมีภาพแอนิเมชันมานะฮะครบครันเปลี่ยนมุมกล้องได้นะครับ หลายมุมมากนะฮะใครที่ชื่นชอบนะฮะระบบความปลอดภัยนี้นะฮะต้องบอกได้เลยว่า กริบสุดๆนะครับไฟเบรกนะฮะไฟฉุกเฉินนี่เป็นไงนะครับครบครันนะฮะแอร์นะครับเป็น Dual Channel นะครับผมหน้าจอเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับแล้วตัวนี้นะครับเป็น Nano X ด้วยฟอกอากาศฝุ่นแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับผมนี่สวยมากๆนะฮะ Wireless Charger มีมาให้นะครับปุ่ม เอช ดี เอ็ม ไอ เชื่อมต่อนะฮะแล้วก็ตัว Outlet Charge มีมาให้คอนโซลตรงกลางนะครับเคลือบหนังมาแบบนี้หุ้มหนังมาแบบนี้แล้วตรงกลางเนี่ยเป็นลาย Kevlar เห็นไหมนะครับหัวเกียร์หุ้มหนังนะฮะลาย Kevlar เดิมๆสวยมากๆนะครับตัวเบรกมือนะครับเป็นแบบเบรกไฟฟ้าด้วยนะครับมาพร้อม auto brake hold นะฮะมีมาให้ครบนะครับที่วางแก้วนะ ที่วางแขนพักศอกก็มีนะครับมีชั้นเลื่อนชั้นลอยมาให้อีกต่างหากนะครับ คันนี้นะครับประวัติเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะครับผมให้ดูนะ นะครับอันนี้คือสมุดคู่มือของเขานะครับคู่มือการใช้บริการของเขานะครับ เนี่ยเช็คระยะตลอดนะครับพี่ๆนะนี่เช็คไปแล้วนะครับ เช็คทุกรอบนะครับเข้าศูนย์ตลอดนะฮะใครที่สนใจนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะฮะคันนี้ประวัติสวยแน่นอนแล้วที่สำคัญคือนะฮะประหยัดไป ห้าแสนกว่าบาทนะครับผมคันนี้ไม่ต้องไปออกป้ายแดงนะฮะเป็นมือสองนี่โอ้โหประหยัดไป ห้าแสนแล้วพี่ๆนะครับกล้องบันทึกหน้าจอนะครับแล้วหรือว่าจะเป็นตัวตัดแสงกระจกตัดแสงนะครับอัตโนมัติด้วยนะครับลำโพงแปดตำแหน่งนะฮะบอกได้เลยว่าเครื่องเสียงดีสุดๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพาไปชมนะครับในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องสักนิดนึงละกันนะครับอันนี้คือสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะฮะ อ่าฮะนะฮะเปิดฝาเครื่องมาแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผม ดี ไอ ดี นะครับ Common Rail นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ยังกริบอยู่เลยนะฮะสังเกตนะครับที่น็อตฝาเครื่องนะฮะไม่มีรอยแกะรอยขันรอยขยับเลยนะครับเครื่องยนต์ใหม่มากนะฮะเดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะครับ รถคันนี้นะฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเนี่ยนำเข้าเปลี่ยนที่ศูนย์ได้เลยเพราะว่า warranty ศูนย์เขายังเหลือด้วยสำหรับรถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างกันหน่อยดีกว่านะฮะด้านข้างนะครับปีกนกด้านซ้ายนะฮะ นี่พี่ๆดูนะฮะรูระบายอากาศโครงสร้างเนี่ยน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับพัดลมพัดลมนะฮะพัดลมหม้อน้ำสายหม้อน้ำอะไรต่างๆนะครับผมนี่ยังใหม่กริบอยู่เลยนะฮะแบตเตอรี่ปียี่สิบสามหมดนะครับผมพวกนี้ใหม่มากนะครับฝาโปร่งไม่เคยถูกถอดนะฮะ น็อตนี่ใสๆแบบนี้เลยนะครับแผ่นกันความร้อนตึงๆนะฮะยางรองฝาโปร่งนะครับสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจอยู่นะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero นะฮะ สองจุดสี่ นะครับผมตัว จี ที Premium นะครับติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะยินดีให้บริการสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ